สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาชวนทำเทมเป้กินนะคะ เราก็ได้ถั่วเหลือง อันนี้ใช้ถั่วเหลืองประมาณ ห้าร้อยกรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการแช่ถั่วนะคะ ตอนที่แช่ถั่วนี้เราจะใช้น้ำดื่มนะคะ เราจะไม่ใช้น้ำประปานะคะ ก็ใส่น้ำแค่พอท่วมก็พอค่ะ เราก็จะแช่ถั่วโดยใช้น้ำ น้ำดื่มนี้นะคะ น้ำดื่มที่สะอาด เราก็จะแช่ทิ้งไว้ สองวันสองคืนนะคะ เดี๋ยวอีกสองวันสองคืนเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ถั่วที่เราเตรียมสำหรับที่จะทำเทมเป้แช่ไว้สองวันสองคืนครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาถั่วเนี้ยไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาไปต้ม ค่ะ หลังจากที่เราเอาถั่วไปล้างมาแล้ว แล้วก็เอาเปลือกออกหมดแล้วนะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปต้มกันนะ ตอนต้มนี่เราก็จะใช้น้ำสะอาดในการต้ม ไม่ใช้น้ำประปานะคะ ใช้น้ำดื่มต้มแทนเลยค่ะ ใส่น้ำไปให้ท่วมถั่วเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตั้งไฟต้มกันนะคะ ก็จะใช้เวลาต้มถั่วนี้ประมาณสี่สิบนาทีนะคะ หรือใครจะต้ม ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ค่ะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ ต้มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวครบเวลาแล้วเรามาดูกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ถั่วของเราก็ต้มครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปิดไฟแล้วเราก็ตักออกเลยค่ะ ตักออกให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ต้องปล่อยให้ถั่วเย็นก่อนนะ ก่อนที่เราจะเอาไปคลุกกับ ตัวหัวเชื้อเทมเป้นะคะ แล้วก็ให้ถั่วทิ้งไว้ให้ถั่วแห้งๆหน่อย ไม่ให้มีน้ำติดเลยนะคะ แล้วก็จะพักไว้ในตะแกรงนี่แหละค่ะ ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ให้เย็นนะคะ ค่ะ ตอนนี้ถั่วเราก็แห้งแล้วนะคะ แล้วก็เย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่หัวเชื้อเทมเป้ลงไปเลยค่ะ ก็ก่อนที่เราจะใส่หัวเชื้อนะ เราจะต้องใส่น้ำส้มสายชู ไปสักประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ต่อถั่วหนึ่งกิโลกรัมนะคะ น้ำส้มสายชูนี้ใส่เพื่อป้องกันเชื้อโรคตัวอื่นมา ทำลายเชื้อเทมเป้นะคะ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็คลุก ผสมให้เข้ากันนะคะ คลุกผสมไปให้มัน ทั่วเมล็ดเมล็ดถั่วนะคะ เอาละค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ สำหรับถั่วหนึ่งกิโลกรัมที่เราต้มมาแล้วนะ เอาไปชั่งน้ำหนักก็จะได้ประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะคะ เราก็จะใช้หัวเชื้อเทมเป้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ นี่นะทุกคนพอถึงวันที่สอง เชื้อก็จะเดินเต็มถุง เกือบจะเต็มถุงนะคะ ก่อนที่เราจะมาเปิดดูนี่เราต้องฉีดแอลกอฮอล์ที่มือก่อนนะคะ ฆ่าเชื้อที่มือก่อน เพราะว่ากันเชื้อราตัวอื่นเข้ามาแทรกนะคะ เห็นไหมก็เริ่มจะขาว เชื้อเริ่มเดินเต็มถุงแล้วนะคะ นี่ กำลังสวย อืม หอมด้วย อืม ช่วงนี้อากาศร้อนก็จะเป็นเร็วค่ะ เชื้อราจะเดินได้เร็ว ไม่มีราดำเลยค่ะ ของมะปูที่ทำนี่นะคะ นี่วันที่สองแล้ว เดี๋ยวรอวันที่สามเราก็ทานได้ เชื้อก็จะเดินแบบเต็มที่ เชื้อนี่คือเชื้อไลโตปัสนะคะ อันนี้คือที่เจาะถุงแล้วนะคะ นี่เห็นไหมที่เรายังไม่ได้เจาะถุง ก็ยังเป็นถั่วปกติที่เชื้อยังไม่เดิน เดี๋ยวถ้าพอเราทานอันนี้หมดแล้วเราก็มาเจาะอันนี้ เอาเข็มมาเจาะถุง ฆ่าเชื้อที่เข็มก่อนนะคะ แล้วก็มาเจาะ แล้วก็เชื้อราก็จะเดิน เหมือนกันกับอันนี้นะคะ นี่ เดี๋ยววันที่สามเดี๋ยวมาดูอีกนะคะว่า เชื้อราจะเดินเต็มขาวจั๊วะเลย เราก็ปล่อยไว้สามวันค่ะ นะ สามวันเราก็ทานได้เลย จะเลือกทานสดหรือจะไปปรุงอาหารทานก็ได้ค่ะ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะเดี๋ยววันที่สามเรามาเจอกันค่ะ นี่นะทุกคน เทมเป้ของเราก็หมักได้ครบสามวันแล้วนะคะ เชื้อก็จะเต็มถุงเลย ขาวขาว ตัวนี้ก็อีกนิดนึง นี่เห็นไหม เห็นไหมคะ อันนี้เรายังไม่ทานเราก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะมาหั่นให้ดูนะคะอืม หอมค่ะ นี่ค่ะ เราก็ทานได้เลย ทานแบบสดๆก็ได้ค่ะ อืม จืดๆมันๆ อร่อยดีค่ะ อืม ก็จะมีกลิ่นหอมของเชื้อเทมเป้นี่นะคะ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้ ถ้าเพื่อนๆอยากทานก็ลองไปทำดูนะคะ ตัวหัวเชื้อก็สั่งใน Lazada ก็ได้ค่ะ อืม กำลังเคี้ยวอยู่